รัก สิบเจ็ด ปีพัง ดาราสาวฟ้องหย่าสามีจบไม่สวยเพราะมือที่สามค่ะ ทำเอาแฟนๆใจหายเมื่ออดีตนักแสดงและนางแบบชื่อดังคลาวเดียจักรพันธ์ได้ออกมาเปิดใจถึงปัญหาครอบครัวกับสามีนักธุรกิจชาวพม่า อองทีฮา ที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานกว่า สิบเจ็ด ปี และได้แต่งงานกันเป็นทางการเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล่าสุดคลาวเดียได้ยื่นฟ้องหย่า หลังจับได้ว่าสามีมีคนอื่นตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้เธอต้องทนทุกข์กับน้ำตา และความเศร้ามานานถึง หนึ่ง ปีเต็ม จนเครียดหนัก น้ำหนักลดฮวบ เผยว่าอยากให้เรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยการต่างคนต่างใช้ชีวิต ทั้งตนเอง สามี และผู้หญิงอีกฝ่าย เจ้าตัวยังเล่าว่าตลอดเวลาที่อยู่ในขั้นกระบวนการยุติธรรม ฝ่ายเธอปฏิบัติตามทุกอย่าง แต่สามีกลับไม่เคยมาปรากฏตัว ขณะเดียวกัน คลาวเดียพยายามสวดมนต์และอโหสิกรรมให้เสมอ เพื่อให้ปล่อยวางและก้าวต่อไป เรียกว่าเป็นการปิดฉากรักที่ยาวนานถึง สิบเจ็ด ปีของคลาวเดีย ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเรื่องราวรักแท้ แต่สุดท้ายก็ต้องพังเพราะเงามืดของมือที่สามค่ะ